สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาพอกันอีกแล้วค่ะกับเจนนี่โจ โชว์แซ่บ <laughs> มาใจ ก็กินแม่จะอะไรว่าไม่ใช่ว่าเจนนี่เป็นบ้าไปแล้ว กินแกงเห็ดพี่น้องค่ะมื้อนี้มาโซแซ่บแกงเห็ดกล่องมันนั่นอยากพี่น้องว่าเอาอยากให้มาซองเบิ่งอาหารไกลๆมันจะซองมันกล่องมันตั้งยากพี่น้องเลยบ่อยากเคลื่อนมาขั้นเคลื่อนแล้วมาหาหม้องตั้งยากกันมา บ่ อันนี้ก็ตำแครอทนะคะตำแครอท แครอทบำรุงสายตานะคะวิตามินซี เห็นบ่ขั้นใหญ่แล้วมันก็จะเป็นจังซี่ มันบ่ได้ตั้งง่ายๆเด้อพี่น้องกล่องนี่จะบอกให้ อย่ามาบอกกันง่ายหลายเด้อ มาตกขยะมาให้น้องมา
She's gone.
Yeah
I give her some cheese.
cheese what you feed her cheese ป้อน เอาชีสให้แมวกินพี่น้อง แกงเห็ดนะคะใส่บักบวบ บักพริกอ่อน แล้วก็ผักอีตูค่ะ ตะไคร้แค่นั้นล่ะ จะนี่ซะ ได้กินบ่กูมื้อนี้ มันจะแซ่บบ่พี่น้อง
Right then.
ป่านนี้ว่าได้กินเถอะ ผักค่ะอย่างเดิมนะคะมีผักเหลือเมื่อวานนี่หลายพี่น้องผักเหลือกินกับลาบ มีสะเดาสะเดาลวกแล้วก็ ถั่วหวาน หอมแขก หรือหอมแขกนั่นเอง แรดิส หัวปี <laughs> หัวปีครับนั่นล่ะหัวละผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเจนนี่จะเอาอันนี้มาใส่น้ำกัน เอาสีเนาะ ข้าวเหนียว กินแกงเห็ดก็มีผักมาพี่น้องเอ้ย มาจะมา เงินเทือกสุดท้าย มาทานนะครับ อืม เมืองพญายซอนสั่งสอนกับสอมมากพี่น้อง คนละอย่างกันเลย สอมสิ ดามคนละแบบ สั่งมาจะโดนแล้วล่ะ บ่อยากว่าให้เราเลยเราสิเสียน้ำใจเราสิน้อยใจ ผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บแต่ว่าลวก <laughs> คือผักกะเดาอีหลีพี่น้อง ขมอำลำกะเดา พริกแกง ครอบครัวเกนี่จะเป็นมักกินผักหมดทุกคนพี่น้อง พ่อนี่แฮ่งคัก กินข้าวบ่มีผักนี่เตรียมโตตายโลดลูก พาข้าวต้องมีผักอิหยังก็ได้ขอเป็นผัก คันเจ้าไปเล่นบ้านหมู่มา ค่ำค่ำสิ หรือเวียกเฮ็ดงานสิ ถือผักมานำนี่บ่ถูกด่า บ่ถูกตี อันนี้ไปเล่นแต่มาแต่ตัวเปล่ามึงเตรียมตัวโลด แล่นหนีทันก็ทันบ่ทันก็ ผู้เฒ่า กินก่อนเถอะวะ เฮ็ดนี่พี่น้องเฮ็ดแซ่บปีดอง เฮ็ดแชมปีดอง ผู้เฒ่าสมัยก่อน มันตีลูกเป็นตาย้านเด้พี่น้อง แต่ว่าลูกย้านพ่อแม่เว้านี่เงียบโลดเด้สมัยก่อนนี่บ่มีเถียงเด้พ่อแม่ บอกด่าก็ด่า มันตีขั้วได้มีดก็มีดโลดนะครับพี่น้อง ควงไปโลดนะหลบทันก็ทันนะครับบ่ทันหูขาดนะจ๊ะ <laughs> พ่อแม่แต่กี้ตีลูกอะ เสาใหญ่ๆก็แบกใส่แล้วจ้า <laughs> ลูกตัวน้อยๆบ่หาบ่หกโอ้ยแบกเสาอะไรลูกตีลูก คันบ่ฟังแบบ ขั้วได้มีดนี่ ดึกรถมึงหลบทันก็ทันนะลูกบ่ทันมึงตาย ปานนั้นพู้นเดะพี่น้องพี่น้องพ่อแม่เพิ่น เพิ่นตีลูก เด็กน้อยสมัยก่อนเลยบ่กล้าเถียงพ่อแม่ สมัยนี้คุณลูกขาวันนี้ว่าบอกกับลูก แทบสิกราบลูกนะคะทุกมื้อนี้มันบอกยาก มันตามยุคตามสมัยมันหั่นล่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนให้แม่เนี่ยลูกเอ้ยเหมือนฟาดกราบอะ คนสมัยก่อนป่านนั้นที่แต่งตัวไปโรงเรียน เรียบร้อยภายในห้านาที สมัยนี้ไปแม่ลูกโรงเรียนมันสิสายดิไม่สวยแล้ว กับบ่ติ่งทิ้ง พริกอันนี้เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องพริกแขก ที่ว่าเป็นแบบพริกแขกล่ะบ่แม่นพริกแขก พริกทั้งเศร้าล่ะ เซาท์แอฟริกาพี่น้อง เดาเอาว่า มันมีผักติ้วเจนนี่ใส่มะขามเปียก แกงเห็ด ใส่มะขามเปียกแทน <coughs> ผักอีตู้หลายๆ ขอโทษไปเด้อพี่น้องผู้ใดว่าคลิปมันยาว คันคลิปยาว กดปุ่มตรง เรื่องข้างล่างอ่ะพี่น้อง เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเบิ่งตอนจบก็ได้หรือว่าจะสิเบิ่งจักห้าวินาทีก็ได้เลื่อนเอาโลดมันมีปุ่มอยู่เขาเฮ็ดไว้ให้อยู่นะจ๊ะ เฮ็ดปุ่มเลื่อนนะจ๊ะข้างล่างนั่นล่ะ ตรงโฆษณาน่ะอันเหลืองๆหั่น ง่ายดี อยากเบิ่งตอนใดก็เลื่อนไปเบิ่งเอา อยากเบิ่งหนึ่งนาทีหรือว่าเบิ่งตอนจบเลย เลื่อนเอา หืม เขาเหี่ยปากบ่เหรอว่างั้น ผักถาดนี้สองมือแล้วบ้านเหมือนจะไปน้อง มันขอเพชรตำบักหุ่งหรือว่าเพชรบักพริกกันนี่เนาะแบบนี้เนาะพี่น้องเอ๋ย <coughs> แซ่บ <laughs> อืม ทีนี้ลวกไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องผักสะเดา แต่ว่าบ่ได้เก็บมาหลายดอกเก็บแต่พอกินนี่แหละแต่ว่ามันทางกินบ่หมด มื้อหน้าคืออยากเขาสิลงไปเอาใหม่มันบ่ไกลบ้าน เขาจะค้ำก่อน บ่เน้นเขาพี่น้องอยู่ในช่วงที่บอกนะ Diet <laughs> เลยไปซ้ำ <coughs> มื้อเช้ากินคุกกี้มาตั้งสี่แผ่นพี่น้องคุกกี้แผ่นละซ้ำบี สี่แผ่น แต่ว่าร่างกายต้องการของหวานเนาะ พริก เป็นไงเลย เรือข้างนอกไม่ได้นะจ๊ะ มาถ้าเฮาเรือไปเฮาได้ดิ เพิ่นใส่อันนี้แล้วนะเพิ่นเลือเพิ่นนึกว่าคนอื่นสิบ่ได้ยินนำใส่หูฟังแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยินข้างนอก เผ็ด ปลาคอยเผ็ดขึ้นมาขึ้นมาแบบนี้พี่น้อง แกงหม้อบักใหญ่พี่น้อง เอาไว้ที่กินเล่น ยามหิวข้าว ขออนุญาตใช้ท่าจบครับ หืมนัวน้ำปลาแดก สดชื่นมันยินงอยโพน จบนี้ด้วยค่ะ ไหนๆแล้วแวแวอิสแวแวแล้ว มีแหง ผักไงว่าจะกินต่อมือพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ สะเดา ขอประทานอภัย ลมมันดัน ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe นะครับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนำคอมเมนต์ใดเจนนี่ไม่ได้ตอบจะว่าเด้อพี่น้องเอ้ย เจนนี่จะตอบ คลิปต่อคลิปนะคะ มือต่อมือนั่นแหละค่ะพี่น้องครับผู้ใดอยากบอกน้ำเจนนี่ครับ บอกในคลิปที่เจนนี่โหลดใหม่ๆเลย <laughs> เจนนี่บอกนำนะคะสำหรับมือนี้ไว้แค่นี้พอกันมื้อหน้า สวัสดีค่ะ Love you all.